นี่
ซะเนาะ
เซียนกุ้งจากเสิงสาง กุ้งป่วยอยู่กับค้านเขาว่าซั่น
ลึกไปดิ
เหยื่อสูตรเด็ด น้ำปลาร้าหมัก ใส่กะปินิดนึง แล้วแต่สูตร ของบ่าวนิสูตรสำเร็จรูป หอมหูจีก เอาใส่จังไดเด้อ
ดึงเลย
จุ๋ม
เอ้า ของเหรอ
ไอ้มันหลุดแล้วติอันแนวมัดน่ะนี่ ลุ้นผลงานลุ้นผลงาน อัญญะศิลป์บ่ที่นี่ ถ้าลุ้นผลงานอย่างเดียวบรรยากาศค่ำๆมาหอดมาถึงกันแล้วครับผมบรรยากาศฝนตก โอ้มืดฟ้ามืดฝนเลยพูดอ่ะ โอ้ ดอกไม้สิงเหรียงครับผม กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนครับทุกมองทุกมอง เอฟ ซี สุขุสุขนครับผมผมบ่าวนิ นิชคุณคนหาอยู่หากินครับผม หลังจากที่เราใส่กุ้งไว้แล้วครับผม บรรยากาศฝนตกทั้งวันทั้งคืน สองวันสองคืนซ้อนเราจะไปลุยว่าจะมีกุ้งเข้าไหมครับผมนี่ ไปไปไป เราจะไปลุ้นหลังแรกกันก่อนครับผม โอ้เอา บรรยากาศฝนตกครับผมหลังจากที่เราใส่ไว้เนาะ ด้วยเหยื่อสูตรเด็ด สูตรเด็ด ของแท้ครับผมก็บรรยากาศฝนตกด้วยพี่น้อง ฝนตกครับผมไป ลุย เออมันลงไปก็เอาลงไปลึกๆเลยพี่ มีชุดแล้วไม่ต้องกลัว
เงียบ
เฮ้ย
เหยื่อเลี้ยงเหรอ
บอกว่าเอาเหยื่อมานำ
โอ้เหยื่อมดอีหลีว่ะคุณดู
อู้
โอ้ ใหญ่สารวัตรวิ่งไปเอาเหยื่อวะ
โอ้ยเหยื่อไม่มีแล้วนี่
เหลือเป็นก้อนอยู่หันนี่
โอ้ยแสดงว่าผม
มันเศร้านี่
ก็มันทั้งมันย้ำเวียนดีมันบ่คือย้ำคืนเนาะ
มันเศร้าเหลือเป็นก้อนบักใหญ่
อืม
อืม
บอกว่าเอาเหยื่อมานำ
นี่แต่หัว
หลังแรกเหยื่อหมดแล้ว เดี๋ยวก็มาใส่เหยื่อใหม่ๆครับผม เอา
สารวัตรวิ่งไปเอาเหยื่อ
แล้วเราค่อยมาใส่เหยื่อใบใหม่โอ้ยนี่แหละครับพี่น้อง ฝนกระตกมือกล้องก็ต้อง อยู่ใน อย่าหมดอีกมั้ง เอา โอ้มีแต่หวก ฮะ
เหยื่อเหลือบักหลาย
หมดทุกหลังนี่ตีเหยื่อ โอ้
เหยื่อเหลือไหลแม่งเศร้าเลย
ก็ยังว่ายังเว้น
มันเปื่อยแล้วเนาะ
อือ เอา เดี๋ยวก็มาใส่เหยื่อไว้ใหม่ โอ้ปลาเริ่มเข้าแล้วปลา
มันนึกเอากลับ นึกเอากลับนี่เหรอ
คือเอากลับเลยเนาะ
เอาไว้ให้เสียมันหมดเลยเนาะ
แล้วเขาอยากเขาก็มาใส่ใหม่ ที่เด็ดมึงนี่ละปลาจะเข้า
กลางวันเหยียมละลายหมดเลยว่ะ
นั่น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 
ปลาอยู่นี่
ฮะ
ปลาเขาอยู่ว่ะ
อุ้ยนี่ละมึงนี่มันปลาเขา
ปลาหน่วย
ไม่มีปลาพ่อปิ่งเลยดินี่ดิ ตัวหนึ่งยุ่น โอ้โหนะเนี่ย
ปลาเขาอยู่ดีว่ะลึก
ซ่องเห็นบ่ไม่เห็นละพูด
ๆปลา
โอ้นี่ล่ะมันโอ้มันก็ตัวน้อยเหรอโอ้ยพอดีหมกเลยตัวนี้
ปลาทำไงเนาะ
ปลาเล็กปลาเล็ก โอ้ อุปสรรคก็หลายเหตุฝนตกมันก็บ่น่าจะตกแห้งยันสุดเปียก เวลาเข้านั่งรถ เอา ลุ้นตัวลุ้นตัว ยากแน่ครับพี่น้องล้มก็แห้งโอ้ คันยูก็ห่างแล้ว ไม่ห่างหรอก
เดี๋ยว
เอา
เงียบกิ๊บอยู่
เหยียบหมดมันก็บ่เข้าแล้วเอา
เดี๋ยวเบิดก่อน เอามันยุ่งยากแต่ YouTube นี่
เอา
เออว่าเหยื่อเหลือบักไหล
หมดมือคืนคือบ่ละลายบ่เนาะ
เออ
อันนี้ย้ำเวียนคือสิต่างกันแท้โอ้มันก็เข้าบ่ได้กินอยู่
มันแข็งอยู่เด้ นี่เลยเหรอมา
อ๋อ ปลาลากลงไปแล้วบ่ ลงไปอีกยาน หรือว่าไปใส่มันขึ้นแล้วเด้อ
ไปใส่ไหน
เนาะก็มองนี่ตัว
บ้าสายมันลอยน้ำไหม
เอาเริ่มมีอาการเราได้เดี๋ยวดูหลังนี้ดิหลังนี้มีไหม หลังนี้ก็ไม่เห็นดิ หลังนี้ก็ไม่เห็นดิ
สายเนี่ย
เออ
แสดงว่าเขาไปแล้วสั่น แต่บ่ได้มัดสายไว้ดิ เอาไม้มาเศร้ากันกัน
เอาหมดที่นี่ของแท้แล้ว มันอยู่ตรงนั้นเขาคือบ่หลัก บ่แม่นหรอกเพราะว่าตรงนี้มันเขาตกปลาไงนี่เขาถางหญ้า เขาก็เลยต้องการ เอาแล้วครับผมตุ่ม ตุ่มหายครับผม บรรยากาศฝนตกเด้อพี่น้อง โอ้ตุ่มหายตุ่มหาย เดี๋ยวรอสักครู่ครับผมน้องมาหาตุ่มก่อนครับผม เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น มีโจรหรือว่ามีขโมยรักตุ่ม หายสองหลังตรงหมายตกปลา ถ้ามันคะบัดยุดบงหันมันคือบ่เอาอะ เนาะ
ใส่กุ้งบ่เข้าอะเดี๋ยวเข้ากุ้งแล้ว
เอาถามฟังไปเบิ่งดูฝั่งนู้นมีไหม
บ่เข้า
เอาฟังนี่เงี้ยก็เหลียสิ
นี่ไง อืม
ฝั่งนี้เหยื่อเหลือเสยวะ
หายสองด่างเลย
อืม
ตีหน้าอ่อนเกาใส่ไว้ บ่หายออกมา
ไป ลุ้นกันยาวๆตอนนี้ฮอนหกทุ่มเด้อ ฝนกระตก โอ้ย
บ่ฟัง บ่ฟังเหยียบเขาก็ลักนะคุณนี่
เอาลุ้นลุ้น
นี่ดอกฝนตกนี่เหยื่อเหลือเต็มเพียบนี่
อือ
เอาเขาด้วย ยังเด่น เหยื่อเหลือหลาย บัดนั้นมันคือเหยื่อหาย
เออ แปลกแท้
ตามตาม
ฝนตกอุปสรรคก็เยอะ
อ๋อใส่หรอ อืม
พอได้แจวอยู่ มันว่ากระไร เห็นว่าก็พอได้ปนได้แจวอยู่
ไม่มีบ่มันอยู่
โอ้มีดิ
นี่ห้องอยู่
นี่ไง ทีเด็ดเรา บรรยากาศฝนตกมันน่าจะเข้าดีเด้
เหยื่อบ่บดเหยื่อบ่เข้า
อู้เข้าอยู่ หลายหลังอาศัยหลายหลังเอา
เหยื่อเหลือหลาย
เพราะมันเหยื่อมันนี่ก็เหลือหลาย
มันต้องมีคนยกอันนี้
บ่มีคนยกหรอกมีคนลักเลยแหละ
แต่บ่มี มีคนยกเหรอ
หายไปสองอันเนาะ
ลอยก็ยังอยู่คือเก่าอยู่
แม่น อืม อ๋อ
ปลามกขึ้น
<laughs> อ๋อปลานี่มันแข็งดิ โอ้ได้หลายแล้วโอ้ รอบนี้มีแต่ปลาเข้าเลย มีแต่ปลา แต่ว่ามันตัวเล็ก
มื้อเช้าได้เบิ่งบ่หม้องคุณเดช ก็บ่ได้เบิ่งเด้หม้อง มื้อเช้านี่
เบิ้งทุกอันนั่นแหละ
บ่ได้เบิ่งหม้องนี้น่ะ
ไม่จะว่าถ้วยไง เบิ้งเบิ้ง
เบิ่งอยู่เนาะ
เออพอเบิ้งดีเลย ก็ดูทุกอันนั่นแหละ
เบิ่งแล้วก็ง่ายเนาะ ปลาเขายังเว้น
โอ้ปลา
ปลาน้อย
มีแต่ปลาเข้าเลยตอนกลางวัน แปลกว่ะ ตอนกลางคืนมันมีแต่กุ้ง
มีแต่กุ้ง
ปลากับปลาล่ะ อ้วน ไอ้หมกก้อยใส่หมดแดงแซ่บตัว
นี่ก็เป็น ออกยากเนาะไอ้ขีดมันเด็ก
อืมอืมเอา อืม อืมออกยากแท้ ไป ลุ้นกันต่อยาวๆนู้นทีเด็ดเราอยู่น้ำตก ถ้าปลาเข้าอาจจะมีตัวใหญ่เพราะได้ปิ้งกินแรง ในรุ่นนี้มันปิ้งไม่ได้หรอกมัน นี่
นกแต่ไปตองก็มีไปตองอยู่เด้อ
รุ่นนี้มันปิ้งไม่ได้หรอกมันหลอดหีบ ปลา ปลานอกน้ำบ่ หมดจังสี่นกบ่เอาเด้
ยัง ปลาแท้ของยังเว้น
เอ้ย
สี่สี่
หมดแต่พอสิบตัว ไม่เหมือนตอนกลางคืนเลยว่ะ
ต่างกันเลยเนาะ
เออขนาดเหยื่อก็เหยื่อ
อันเดียวกัน
คิดว่ามันเหมือนความหอมหรอวะ
แมน มันเป็นลังมือได้ยามเว้นหามือเขาเขาลิง มันบ่ขึ้นมันต้องแดด
มัน มันต้องเดือดเดือดร้อนๆเนาะ
อืม
แล้ววันนี้ย้ำคืนมันจะขึ้นมา
เฮ็ดห่มให้มัน
อืม อันนี้มันมันบดมันฝนตกทั้งวัน ฝนตกทั้งวันทั้งคืนมันก็เลยบ่ค่อยขึ้นมา บ่ได้นับหลังให้พี่น้องมึงจะว่าหลังที่ตัวใดละบุญ
เด้
ก็เท่าเดิมแหละ เรามา เก็บรอบ ลอกสิบเก้าอัน
เหลือตัวใดเหลือสิบเจ็ด
อืม โดนขโมยไปแล้วสองเจ้าถิ่นเอาไปแล้วเจ้าถิ่น สงสัยเพิ่นยืมไปมั้ง เดี๋ยวมันว่าเดี๋ยวเอามาคืนมันว่า
เอาไปหมด
จักศาสตร์ใดเหรอ
เอาไปดัก
มันยืมเอาไปสองอันครับผม เป็นหมายตกปลาแล้วบัดนี้เขาอาจจะเห็น เขายกดูว่าโอ้อันนี้หมัน
อืม
ได้กุ้งเยอะตอนแรกเพิ่นเที่ยวตะกุ้งเหรอครับผม เพิ่นเลย
เรามีของใส่
บ้า อืม
เราเลยถือไปทั้ง
บ่มีแนวใส่ก็เลยเอาว่ายืมไปก่อนนะท่านว่า เราบ่ได้เอาแนวมาเที่ยวนะ
อืม
เราก็เลยเอาไปน้ำเดี๋ยวมื้อหลังพุ่นล่ะเพิ่นจังว่าสิมาเอามาโยนไว้หม่องเก่าคิดว่า
ต้องมีหมูใส่นะ
โจร โจรกลับใจ อาจจะเอามาคืนอยู่ดอก แล้วว่าสิเอากี่ขั้นเทกออกแล้วก็เอาไปเลยไปโซเมียไปเลยไป
อืม
จริงว่ะโอ้ล่ะ
มีแต่ปลา
ฝนตกปลาเข้า กุ้งไม่ค่อยเข้าเลย เอาลุ้นลุ้น
แจ้งเนาะอืม
อืม
สว่างทั่ว
โอ้
เงียบ
ที่เด็ดมันอยู่จุดนี้ลงไปเด้ แถวน้ำตกเนี่ย มันก็กลางอยู่นี่แหละมันก็สิหลุดได้พอดีพองามเถอะหรือว่าปลาใหญ่เขาสนมา
มันรุดดี
นั่นมันก็เข้าอยู่ดิล่ะ
มีแต่อุปสรรค
สงสัยก็จะมีคนมาโยกนั่นล่ะ มันจะหลุดได้ยังไง ตอนโยนมาเบิ่งบ่
เอาบ่เบิ่งจั่งใดมันก็อ่างกลางๆอยู่เนาะ
อืมเอา ปันพี่ปันน้องกินน้ำแน่ล่ะเพิ่งเพิ่นใส่บ่เป็น ก็บ่ได้ถือว่าเป็นขมอกขโมยดอก
อืมบ่ได้บ่มี
ก็ถือว่าเพิ่นหาอยู่หากินบ่เป็นคนเกาหลี มองสั้นกุ้งกับปลานี่มันเยอะคือเกาคนเกาหลีนี่เขาหาไม่เป็น คือหาหาเอาแต่น้ำข้นจังซี่ล่ะ เห็นคนไทยหรือว่าคนต่างชาติมาดักกัน
โอ้ไปหาใส่ร้ายเขาเราบ่เห็น
<laughs> อืม
เป็นภัยธรรมชาติ
น้ำท่วมติ น้ำท่วมพัดหนีติ
อุบัติเหตุ
เนาะ อันนี้ประมาณหลังที่สิบสามครับถ้าจำได้ สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเหลืออีกห้าหลังพอดี เหลืออีกหกหลัง นี่หลังที่สิบสี่ว่ะ
ได้ปนบ่ล่ะสารวัตร มีแต่ปลาอ้อยต้อย
ปลาละเอาไปหมก ทีเด็ดโอ้ยมันเต็มหวานนี่ อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวคนดูดคนดูดคนดูดครับผมโอ้โห บัวลงไปแม่เอา เอาที่เด็ดละหลังนี่ละ หลังนี้ละ นี่
ปลาแล้ว
ปลากับปลาเขาบัวรอบเคยมาใส่มึงนี่ปลารอบเขา
เงียบซีรี
นั่น
มีแต่ปลา
โอ้
ยามเย็น
แปลกเนาะ
ปล่อยว่าปลานี่
มีแต่ปลาเลยดิเทกออกรถบ่เอาดอก
เออ หลายคนเนาะ
อือแต่นี่นี่ก็พอหมกพอกินแล้ว เอา มันหลายผลครับผม ปล่อยขึ้นปล่อยขึ้นผุดอ่ะ
จะปลาเว้ย
มันผู้เฒ่ามากเลย ถ้วยละยี่สิบบาทพากันซื้อได้ปลาซิว หมกใส่ผักคุณตูหอมๆ อ๋อบัดนี้ตอนเช้านี่มีแต่กุ้งอะเนี่ย
อืม
ต่างกันอีหลีว่ามองเก่ามองเดิม
หมายเดิมเหยื่อเดิม หลังเดิม
ต่างกันแค่ตอนคืน แต่ว่าพูดถึงว่าเขามันเขาอยู่ทั้งย้ำเว้นย้ำคืน แค่มันเข่าแตะป่ามีแต่ป่าเลยว่าหันว่ามีกุ้งผสมจากตัว ปลาก็คือปลาหมดเลย ไป ขายซีบตัว เออมันก็ที่เด็ดคือกันที่เขาใหญ่มา ที่เราย้ายมาจากจุดนี้มาจุดนี้
ปลาเก่าเหรอ
ที่ปลาเก่าแล้ว
หนองปลาเนาะ
เออ ว่าปลามันขึ้นมาซ้อน้ำไง
มีกุ้งเลย อืม
ปลามันขึ้นมาซ้อน้ำไหล เอาปล่อยปล่อย ปล่อยขึ้นครับผมมีแต่ปลาหน่อย มันหลายเกินไปแล้วปลาโอ้ต่างกันกับ ตอนคลิปที่แล้วเลยคลิปที่แล้วมีแต่กุ้ง คลิปนี้มีแต่ปลา
มีแต่ปลา
กุ้งมีอยู่กุ้งหลายอยู่เอาเอา กุ้งเยอะอยู่
นี่มันเป็ด เงียบแล้วเด็ด บ่เหมาไป ว่านหม้องใดก็ได้ตัวนี้ เปลี่ยนหมดหรอ
เอาเบ็ดปักมาปักอ้อมหนอง เอาปลานี่ใส่ข้าวเดียวเลย กุ้งมาสู้เนี่ย โอ้ยังเป็นบ่บ่เข้าท่าดอก
อืม ต้องร้อนร้อน
มีแต่ปลาโพดเว้ยนั่น
มีกุ้งยุ่น ที่มาใส่ถุงหน้าหนาวก่อนคุณ
ต้องขยับไปอีกพุ่นนะเนาะ
ใส่ถุงที่
ตรงน้ำตกก็มันมันก็มีหม่องเดียวที่มันเข้ามื้อเช้า ฝั่งนี้มื้อเช้านี่ได้ได้ทุกหลังเลยเด้ฝั่งนี้ แม่นบ่
อืม
ได้ทุกหลังอยู่ที่ฝั่งเนี่ย
งัดมาใส่ทั้งหมดจริง
เนาะก็ถือว่า พอได้หมกพอได้ปนอยู่ผู้ใดมักไกวโคโยตี สุดยอดเลยเหรอคุณ ไม่หน่อยหน่อยนะซาบกัน โอ้โหแต่ว่าส่วนมากมีแต่ปลา ปลานี่ลูกปลานี่ กุ้งก็หลายอยู่ แต่ว่าปลาเยอะ
บ้านใส่สอง
เป็นปลาปลาคล้ายๆปลาหัวแข็งบ้านเฮานี่
ก็มาเอาไปสอง
ปลาจูกปลาไหน หลังสุดท้ายท้ายสุดในวันนี้ครับผม เราจะมาลุ้นหลังสุดท้ายก่อน ก่อนที่เราจะอำลาพาจากกันไป คือพอแล้วกุ้ง คือกินแค่ครั้งเดียวนี่เบื่อไปเป็นเดือน เว้นแต่ว่ามื้อไหนมีออเดอร์เขาจะก็สิมาใส่ อู้
เขาอยู่ด้วยคุณท่าน คือเขาต้องมีจริงๆบ้าง
ตอนกลางวันส่วนมากมีแต่ ปลาเยอะว่ะ มันกับมีรถมาจอดบ่ เป็นหลังคาขาวไปแมนอยู่ นะ
ก็ได้คนอยู่
หลังสุดท้ายท้ายสุด ของวันนี้ หลังสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้ ผลงานวันนี้นี่ ฝนตกทั้งวันทั้งคืน แต่ไม่หมานเหมือนตอนกลางคืนนี่คือตอนกลางวัน เราจะเก็บรอบกุ้งกลับแล้วครับผม ไว้มือหน้ามือไหนหรือว่ามือไหนมันมัน หรือว่าคิดอยากหรือว่า นั่นยังก็จะมาใส่อีกครับผม ว่าซื้อสมอปลาแดกนั่น อยากย้ำในเขาก็มาย้อนเอาครับผม ขออนุญาตเก็บรอบกุ้งกลับบ้าน ฝนตก ถือว่าได้อยู่โชคดีอยู่นี่ ได้หลายเติบอยู่นี่ ไป ฝนกระตก คือมาเก็บรอบวันฝนตก อืม เป็นไงพี่น้อง นี่คือชีวิตแรงงานไทยในเกาหลีที่มาขายแรงครับผม ขายแรงอันใดประหยัดได้ก็ประหยัด อันใดพอหาได้อยู่หากินได้ เอานี่ก็สิพาพี่น้องไปหาดักกุ้งหรือว่า สิดเบ็ดว่านแห ใส่มองใส่ด่าง ตามวิถีอีสาน ตามวิถีคนอีสานที่มาพัดถิ่นอยู่ไกลครับผม บรรยากาศก็มีซ้ำนี่แหละครับผม ถือว่าได้โชคดีมันหมานอยู่มันนี่เพราะได้ปนได้เจียวอยู่ บ่ถือว่าได้หน่อยได้หลาย ก็ได้หลายเติบจนหู มันสองโลแหละ ทั้งปลาทั้งกุ้ง คลิป นี้ก็ไม่มีอย่างไรครับผม ดูดีมีแห้งสุบุสุคนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝากเป็นกำลังใจในเด้อครับผม